สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะให้เลขวิ่งนะครับหรือว่าเด่น นะครับเลขวิ่งบนล่างนะครับผมบนล่างนะครับ ในส่วนของ งวดที่ผ่านมานะครับสถิติตั้งต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแนวทางย้อนหลังก็คือวันที่1มีนา6 6 6ไหนเนี่ย63ไม่ใช่ละ 64ครับผมปี64นะครับผมนะ ก็มาหลุดวันที่16เมษายนนะครับผมนะ มันจะมีในส่วนของ เดี๋ยวนะแนวทางย้อนหลังวิ่งล่างใช่ไหมบนล่างบนล่าง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ คือสูตรนี้ครับสูตรนี้นะสูตรนี้ผมจะใช้ตั้งแต่วันสถิติตั้งต้น1กันยา63นะครับผมนะ ก็หลุดนะ1เมษาหรือเปล่า อ๋อคือหลุดงวดนี้ครับ90นะครับก็คือ1เมษานี่แหละ ไอ้16เมษาครับ90ตัวนี้แหละก็คือตัวนี้นะ90นะครับ16เมษานะครับนะ หลุด1ครั้งนะครับตั้งแต่วันที่1กันยา63นะครับหลุด1ครั้งนะ ผมก็มาคัดลอกอีกครั้งหนึ่งนะ มาคัดลอกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะ ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับผมนะเลื่อนให้ดู นะโอเค ซึ่งผม จะตัดให้มันมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับนะ งวดวันที่16นะครับ16กรกฎาคมนะครับ4กับ5นะครับ4กับ5ผมก็ให้5นะครับผมให้5นะ ซึ่งมันมี2ตัวนะครับ4กับ5ผมให้5นะครับผมนะแล้วก็วันที่ อันนี้ผมให้5นะ วันที่1สิงหานะครับ1กับ2นะครับมันออก ข้างบนเลย2กับ1 1กับ2นะครับแต่ผมให้เป็นเลข1นะครับอันนี้คือเป็นสูตรบนล่างนะผมให้เป็นเลข1นะครับอันนี้คือ1สิงหานะ แต่มันมา2ตัวเลย1และ2นะครับผมแล้วก็วันที่16สิงหานะครับคือวันที่16สิงหา มันจะเป็นตัวเดิมนะครับก็คือตัวนี้นะครับ1และ2อันนี้คือวันที่1สิงหานะ1 2มันมา2ตัวนะครับก็คือ1และ2แต่ผมให้เลข1นะครับ และก็วันที่16สิงหามันจะเป็นตัวเดิม1 2นะครับ1 2ผมให้เลข2นะครับ ก็มาที่ อะไรเอ่ย2 3นะครับ7 7 750เนาะ750เนี่ยผมเขียนให้ก่อนนะ ไม่ชัดนะผมใช้ปากกานะครับผม750แล้วก็23นะครับ23 23นี่มันจะเข้าที่เลข2คือตัวนี้ นะครับ สำหรับ งวดประจำวันที่1กันยานะครับเดี๋ยวผมใช้ สี มาร์คให้เด่นๆดีกว่า วันที่1กันยานะครับ1และ0 0และ1นะครับผมนะ ครับบนล่างนะครับผมบนล่างนะเดี๋ยวผมจะตัดให้นะผมว่ามันมาทั้ง2ตัวเลยแหละ อันนี้จากที่ คำนวณไว้เรียบร้อยนะครับนะวันที่1กันยานะครับได้0และ1นะครับได้0และ1นะครับ มาดูที่เลข0ก่อนนะครับ นะครับมาดูที่เลข0ก่อนนะ มาดูที่เลข0ยังไงดี0มันดับบน0ไม่มาบนนะครับนะ0ไม่มาบนนะครับ0ไม่มาบน แต่ผมให้มันมาล่างนะผมจะให้มันมาล่างนะครับ นะบังคับไม่ได้หรอกแต่ผม จะคิดว่ามันน่าจะมาล่างนะครับคือบังคับไม่ได้หรอกนะแต่ผมจะ ความชอบส่วนตัวนะครับ0ต้องมาล่างนะครับส่วนบน ต้องมีเลข1ผมว่างวดนี้ มาทั้ง2ตัวนะครับผมนะ0ไม่มา บนแต่มาล่างเดี๋ยวดูยังไง สักครู่นะครับผม พอจะหาไม่เจอ ไปไหนแล้วอะ แบบนี้นะ แบบนี้นะครับผม เอาแบบนี้ฝั่งนี้อย่าเพิ่งไปดูนะครับฝั่งนี้อย่าเพิ่งไปดูนะ เอาตัวนี้เอาตัว6ตัวนี้ในกรอบนี้นะครับผมนะ0ไม่มาบน ส่วน1น่าจะมาบนนะครับ1น่าจะมาบนซึ่งผมคำนวณเรียบร้อยแล้วแหละ นะถ้าให้ตัวเลขไปเดี๋ยวจะว่าอ้าวมาได้ยังไงนะครับ นะครับ0จะมาล่างนะครับมาล่างได้ยังไงครับผมนะ ไม่ชัดแล้วเนี่ย กล้องไม่ชัดแล้ว นะครับก็แบบนี้ครับผม0นะครับผม0 ถ้าล่างนี้เราตัดตัวนี้ครับผมเราตัด ล่างเราตัดนะครับ2ตัวนะ เหลือ02 06 07นะครับผมนะ ซึ่งถ้าผม จริงๆอ่ะเลข7เนี้ยผมยังชอบอยู่นะมัน50-50นะ แต่สูตรผมกลัวสูตรนั้น มันจะหลุดนะครับผมเผื่อไว้นะเอาแบบนี้นะ ผมว่า7มันน่าจะ50-50มาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับฉะนั้นผมให้เผื่อดีกว่านะผมให้เผื่อดีกว่านะผมไม่ให้มันดับนะ ผมไม่ให้มันดับกันไว้ ก็คือ0 2 0 6 0 7อันนี้เรายังไม่ได้ปักหลักเลยนะก็คือจับตามที่จำนวนตัวเลขที่มันมีนะครับตัวเลขที่มันมี นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ อาจจะไม่ชัดนะขอโทษนะครับเดี๋ยว เอาอย่างนี้ละกัน เอาแบบนี้เนี่ย จะเน้นดีกว่านะครับ ตัวที่จะมานะเอาเน้นตัวที่จะมาดีกว่า <laughs> นะครับเน้นตัวที่จะมานี่เราคุยเรื่องตัวล่างนะล่าง นะครับผมจะเน้นให้ตัวที่จะมานะครับ0 2 6 7 4ตัวนี้นะครับผม นะครับก็ถ้าจะปักหลักนะครับผมจะให้ปักหลักแบบนี้นะ20 27เอ้ย ใช่ไอ <laughs> มันจะมีอีก ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะหมายถึงว่า มันไม่มีตัวอย่างว่ามาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะให้ผมพูดไหมอ่ะ20น่ะ70น่ะอ่ะ70นี่มาบ่อยแล้วถ้ามาอีกก็มา3งวดแล้วค่ะ เพราะว่า70เนี่ย70เนี่ยมันมาตั้งแต่ปี63 1ครั้งปี64 1ครั้งถ้ามาออกอีกครั้งก็จะเป็น3งวดนะครับนะ70ผมจะให้แค่2ตัวแล้วกัน20และ70อ่ะ อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อผม ยังไม่ให้ดูรายละเอียดแต่ผมพูดมาก่อนแล้วนะครับนะ ไปจับ ไว้ก่อนก็ได้หมายถึงว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหยิบมาก่อนนะครับผมนะ ซึ่ง มันจะขัดกับตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเด่นอะ24ตัว24สูตรน่ะ ตัวเด่นมันกลายเป็นเลข7นะครับนะตัวเด่นมันกลายเป็นเลข7นะครับถ้าใครดูคลิปย้อนหลังนะครับตัวเด่นที่ผมให้ ดับล่างทุกหลักนะมันจะเป็นเลข7คือเด่นนะครับแต่พอมาอีกสูตรหนึ่งเนี่ย มันบอกว่าดับทุกหลักนะครับมันบอกว่าดับทุกหลักฉะนั้น ผมให้มันเป็นเลขเด่นแล้วกันนะผมไม่ตัดทิ้งนะผมกลัวสูตรตัวนั้นน่ะสูตรนั้นน่ะ มันหลุดนะครับ ก็ผมจะให้แค่2ตัวนะล่างนะ แต่แนวทางก็เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดแล้วกันนะครับผมนะก็คือ20แล้วก็70นะอันนี้คือล่างนะครับ นะ ในส่วนของบนเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่านะเดี๋ยวค่อยคุยนะครับผมแต่ผมว่า1น่าจะมาบนนะ อันนี้คือบอก <laughs> โดยคร่าวๆนะครับผมบอกโดยคร่าวๆนะครับ1มาบนนะครับผมนะ0มาล่างนะครับผมนะ ครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าใครอยาก ให้ผม ว่ามันมาแบบไหนก็ดู คลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้ายังไม่มั่นใจนะครับอันนี้ผมมาคุยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือนอกเรื่องนะครับนอกเรื่องนะนอกเรื่องนะ ก็คือผมสรุปแบบนี้นะครับ มี2ตัวเนี่ยมันมา2ตัวเลย0มาล่าง1มาบนนะครับ2ตัวนี้นะ ให้ติดไว้นะครับเดี๋ยวถ้าดูนะ ถ้าดูบนนะถ้า1มานะครับ1คู่กับอะไรนะครับนะ แต่สูตรนี้มันชอบมา3ตัวนะครับผมแนะนำนะชี้เป้าไปนิดนึงนะเอา ชี้เป้าไปนิดนึงไปลองจับดูนะครับผม215นะครับ3ตัวนะ215นะครับอันนี้ชี้เป้าก่อนนะครับ แต่แนวทางหรือว่า มันมายังไงยังไงเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะครับก็ ไม่ชอบก็ผ่านนะไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมนะทีนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับผม 2ตัวล่างที่ผมให้3ตัวที่ผมวงกลมให้นะครับถ้าใครย้อนดูนะมันจะมี2 3 2 7แล้วก็7 3นะครับ มาดูชุดของวันจันทร์ที่มันดับนะครับ ผมน่าจะเอะใจตั้งนานแล้ว ผมไม่น่าเลย นะครับ นะ มาดูครับผมอันนี้คือมันดับวันจันทร์นะครับผมมันดับ73และก็27ตัวเด่นที่ผมให้23ด้วย ผมน่าจะวงกลมตัวเดียวเลย23นะครับ โอ้โหมาดูพอมาเปิดเจอเอ้า หวยออกวันจันทร์แต่ผมวงกลมให้3ตัวก็คือ73 27และก็23แต่73และ27มันดับฉะนั้นมันเด่นคือตัวเดียวเลย23นะครับ23นะถ้าใครไปย้อนดูนะครับ <laughs> ผมเพิ่งมาเปิดเจอเอ้า โอ้ยถ้างั้นทุ่มไปตัวเดียวเลยเนาะ นะพลาดได้ไงเนี่ยโอ้อันนี้มันชุดดับนะเนี่ยชุดดับวันจันทร์นะมันไม่มาวันจันทร์นะครับ มันนะ อันนี้ชุดดับวันจันทร์มันเป็นล่างด้วยนะชุดดับที่ไม่มาล่างนะครับ ผมให้3ตัวนะครับถ้าใครย้อนดูถ้าใคร เห็นที่ผมวงกลมให้นะครับก็เป็น73 27แล้วก็23ถ้ามาดูโอ้โหผมลืมดูผมนึกว่ามันจะหลุดหรือว่ายังไงไม่รู้ นะครับถ้างั้นไปจิ้มเอาตัวเดียวเลยนะ23นะโอ้พลาดนะทีนี้เดี๋ยวมาดูมันออกวันพุธนะครับว่ามันตัวไหนที่มันจะ โอเค จะดับนะ <laughs> จะดับวันพุธ06ตัดไปเลยนะครับ0660นะ เนี่ย0660นะครับผมนะ0660ตัดไปเลย เนี่ย มันเหลือ02 06 07 06ตัดออกไปมันก็เหลือ02กับ07นะครับเอาเข้าใจไหม0660มันดับอ่ะมันดับล่างอ่ะ เอา ผมว่า โอเคไหมเนี่ยเหมือนสรุปเลยนะเนี่ย ผมให้วิ่งเนี่ยมันกลายผมมาสรุปอะไรเนี่ย0660 0660มันดับ ผมให้ตอนนี้มันเหลือเรามาคำนวณแค่ตัวนี้นะ อาจจะสับสนนะ ต้องดูให้จบนะครับ06มันดับ60มันดับอ่ะมันก็เหลือแค่3ตัว ใช่ไหมครับ มันเหลือ3ตัวไหม3ตัว นะครับ3ตัวอะไรครับผมเนี่ย02 07 27เนี่ย นะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะแค่นี้ก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คิดว่าบางท่านอาจจะเอา ไปใช้ได้แล้วนะแต่บางท่านอาจจะยังงงว่าอยากจะหาดูว่า มันมายังไงก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะถ้าใครตัดสินใจในคลิปนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ